สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่แอป True Money Wallet กันหน่อยนะคะ True Money Wallet มีกิจกรรมแจก Wallet ฟรีสำหรับคนที่มีแอป True Money Wallet เท่านั้น กิจกรรมนี้มีทุกปี กิจกรรมนี้รีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเขามีขีดจำกัดในการแจก คาดว่าเขาจะแจกไปจนถึงปีใหม่นะ เอ่อ กิจกรรมนี้ถ้าปีสองปีที่แล้วจะเป็นเหมือน Coin Hunter แต่ว่าอันนี้เขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่ก็ง่ายขึ้นกว่าเดิม วิธีการก็คือให้เรากดที่ลิงก์ที่ใต้คลิป พอเรากดที่ลิงก์ที่ใต้คลิปเสร็จ เขาก็จะให้หัวใจเราหนึ่งดวง ซึ่งหัวใจของเราจะอยู่ตรงนี้ นี่ได้หัวใจหนึ่งดวง เสร็จแล้วให้เรากดที่เล่นเกม พอเรากดที่เล่นเกมเสร็จ เขาจะให้เรากดปุ่มให้หยุดเพื่อที่ว่าจะให้น้องเขาหยุดแล้วก็หันมา ถ้าเราได้เลขรางวัลอะไร หรือเราได้รับคะแนนเท่าไหร่ เราก็จะได้เงินตามที่น้องเขาหันมาตามคืออะไร หันมาเจอเลขอะไรเราก็ได้คะแนนตามนั้น ส่วนการแลกเกอาแลกของรางวัล ในการแลกของรางวัลของเขาจะแลกอยู่ที่ ยี่สิบบาท นี่แลกเงินสดเข้า True Money อยู่ที่ ยี่สิบบาท อันนี้รีบหน่อยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน นี่เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราตรงนี้แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ส่วนการถอนเงินเดี๋ยวขอสะสมอีกนิดก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนการถอนให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ